ลาเราปลูกแล้วเนี่ยต้นผักหวานของเราเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมเราไม่ต้องมารดน้ำพรวนดินอะไร กับมันเลยนะครับเราปลูกแล้วเราก็ทิ้งเลยเลย แล้วเราจะมาเก็บผลผลิตตอนช่วงที่ออกหน้าแล้งนะครับตั้งแต่เดือนมีนานะครับเดือนมีนาเมษาเนี่ยเราเก็บผลผลิตในเรื่องของยอดนะครับหรือว่าใครมีเทคนิคดีๆก็คือตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วมันก็จะออกยอดดีนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไข่มดแดงแกงผักหวานนะครับเพื่อนๆครับหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็คือว่าแล้วแต่ฉบับใครฉบับของใครว่าจะชอบแบบไหนนะครับผมรังสรรค์ขึ้นมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องบ้านสวนเกษตรวิถีพอเพียงนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับผักหวานป่ากันนะครับที่เราเอามาปลูกไว้ในสวนในบ้านของเรานะครับแล้วเราจะเก็บไปเพื่อประกอบอาหารนะครับเราไปใช้เมนูอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆลองตามไปดูกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมันนะครับว่าอายุมันกี่ปีเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับเพื่อนๆครับครับเพื่อนๆครับต้นข้างหน้านี้เนี่ยผมปลูกมาประมาณสัก ห้าหก ปีแล้วนะครับเป็นผักหวานป่านะครับเพื่อนๆครับ ก็คือว่าเราจะ ได้กินในเรื่องของผักหวานในช่วงของเดือนเมษาเดือนเดือนประมาณเดือนมีนาเดือนเมษานะครับเพื่อนๆครับมันจะออกยอดนะครับเป็นสายพันธุ์เป็นผักหวานป่านะครับผมพวกนี้ รสชาติถือว่า กลมกล่อมครับเวลาเราไปแกงใส่พวกไข่มดแดงหรือว่าแกงใส่ปลานะครับผมพวกปลาช่อนปลาแห้งอะไรประมาณนี้ถือว่ารสชาติดีนะครับในภาคอีสานนี่ถือว่าชอบมากเลยครับผม แล้วผักหวานป่าพวกนี้ในเวลาเราปลูกนะครับปลูกครั้งเดียวนะครับกินแบบ กินไปยาวๆเลยครับโดยที่เราไม่ต้องมารดน้ำพรวนดินให้มันนะครับเราจะดูแลแค่ครั้งแรกๆนะครับในการปลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูยอดมันนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือยอดผักหวานนะครับในช่วงของเดือนมีนานะครับเพื่อนๆครับ ถือว่าเยอะนะครับ ในสวนนี่ผมก็ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าต้นนะครับมันก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ
อืมทำไมมันเหี่ยวเร็วจังเลย หรือว่าโดนแดด
นี่ครับเพื่อนๆครับ เราก็จะเด็ดเอายอดมันนะครับผม ครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นต้นผักหวานนะครับที่มันเกิดเองนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาเม็ดมาปักไว้นะครับ ปักไว้ทั่วๆไปตามสวนนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ ต้นผักหวานเนี่ยมันเป็นไม้ป่านะครับ ปลูกยังไงมันก็โตนะครับ เพื่อนๆครับ พอเวลามันโตแล้วเนี่ยเราจะ ฆ่ายังไงมันก็ตายยากนะครับ เพื่อนๆครับ ถึงแม้ว่าจะตัดลำต้นมันมันก็ยังเกิดนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวพาไปดูครับครับตัวอย่างวันนั้นผมใช้มีดมีดตัดนะครับ เผลอตัดไปเหลือแต่โคนนะครับ เห็นไหมครับ ยอดมันก็จะขึ้นมาใหม่นะครับ ถึงเราจะเหยียบยังไงฆ่ายังไงเนี่ยถ้า รากมันไม่ถูก ขุดรากถอนโคนขึ้นมาเนี่ยมันไม่ตายนะครับ ผักหวานนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ถือว่าทนในระดับหนึ่งเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับมาดูนะครับ อันนี้ก็คือต้นผักหวานนะครับ ผมที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ เวลาเรามาปักชำหรือว่าอะไรเราปักแค่ครั้งเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวธรรมชาติมันจัดการของมันเองนะครับ ถึงแม้หน้าแล้งของมันเนี่ย ใบไม้อย่างอื่นเนี่ยร่วงหล่นนะครับ แต่ใบผักหวานเนี่ยก็ยังถอดยอดนะครับ เพื่อนๆครับเห็นไหมครับ มันชอบอากาศแล้งๆนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปดูในในป่ากันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นต้นในป่านะครับ ผมปล่อยให้มันขึ้นเองนะครับ เพื่อนๆครับ มันก็มียอดนะครับ เดี๋ยวพอมันเป็นต้นใหญ่เนี่ย มันมีลูกมีอะไรเนี่ย เราก็จะเก็บลูกมันไปขยายเพาะพันธุ์ได้นะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้เป็นผักหวานป่า ปลูกยังไงมันก็ไม่ตายนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเราปลูกอยู่ในป่านะครับ เวลาเราปลูกเนี่ย เราพยายามหาพืชพี่เลี้ยงมันไม่ว่าจะเป็นต้นแดง หรือว่า ต้นมะขามเทศนะครับ เพื่อนๆครับ มันจะโตได้ดีนะครับ เพื่อนๆครับ ซึ่งมันจะถูกกับป่านะครับ โอเคครับ เพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ เวลาเราปลูกแล้วเนี่ย ต้นผักหวานของเราเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ผมเราไม่ต้องมาลดน้ำพรวนดินอะไร กับมันเลยนะครับ เราปลูกแล้วเราก็ทิ้งเลยเลย แล้วเราจะมาเก็บผลผลิตตอนช่วงที่ออกหน้าแล้งนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนานะครับ เดือนมีนาเมษาเนี่ยเราเก็บผลผลิตในเรื่องของยอดนะครับ หรือว่าใครมีเทคนิคดีๆ ก็คือตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วมันก็จะออกยอดดีนะครับ เพื่อนๆครับ คือใบอ่อนนี่ก็จะคือแตกเต็มที่นะครับ ในเดือนมีนาเมษานะครับ เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นผักหวานนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเราจะทำอาหารเมนูอะไรนะครับ ผมเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูเลยครับผม
ครับเพื่อนๆครับมาดูนะครับเป็นเมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ในเรื่องของอ่าทำน้ำซุปก่อนนะครับ น้ำซุปของเราเนี่ยมันก็จะมีเห็ด มีปลานะครับ ผมเราจะทำน้ำซุปก่อนนะครับ พอเราทำน้ำซุปเสร็จปุ๊บเนี่ยปรุงน้ำซุปให้มีรสชาติอร่อยแล้วเนี่ย รอให้เดือดสักพักนะครับ เนื้อปลาใกล้จะสุกเนี่ยเราค่อยใส่ไข่มดแดงกับผักหวานลงไปนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับมาดูนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมผักหวานนะครับ ไก่ไข่มดแดงนะครับ เพื่อนๆครับ ลักษณะไข่มดแดงเนี่ยพอเราได้มาเราก็ล้างนะครับผมเพราะว่าไข่มดแดงเนี่ยมันจะมีแป้งมันอยู่นะครับเพื่อนๆครับเราก็ล้างกรองให้ดีนะครับ เวลาใส่เข้าไปจะได้ไม่เสียรสชาตินะครับเพื่อนๆครับส่วนผักหวานเนี่ยเราก็จะเก็บมานะครับเป็นใบใหญ่ๆสีเขียวๆนะครับเป็นผักหวานป่านะครับเพื่อนๆครับ เวลาเราปลูกผักหวานเนี่ยปลูกครั้งเดียวนะครับกินไปตลอดชาตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำพรวนดินอะไรมันนะครับรอให้มันโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สองสาม ปีเนี่ยมันก็ได้กินนะครับผมเราจะเก็บในเรื่องของยอดมันนะครับรสชาติหวานหอมกรอบนะครับผักหวานเนี่ย ตอนนี้เราเตรียมในเรื่องของเครื่องผักก่อนนะครับพอให้ปลาสุก กำลังจะสุกเนี่ยเราก็ใส่ผักลงไปนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นเมนู ผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูครับผมรอให้เนื้อปลามันสุกนะครับพอเนื้อปลามันสุกได้ที่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่ผักเข้าไปนะครับ ผักเนี่ยเราพยายามปลูกไว้ในสวนนะครับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นหอมไม่ว่าจะเป็นผักหวานเนี่ยเราปลูกไว้นะครับส่วนในเรื่องของผักหวานเนี่ยเวลาเราปลูกแล้วเนี่ย มันกินไปตลอดชาติเลยนะครับเพื่อนๆครับผักหวานเนี่ยดูเนื้อมันนะครับดูใบมันนะครับถือว่ากรอบนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนหอมพวกอะไรนี้เราก็จะมีปลูกไว้ในสวนนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผมทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเริ่มใส่ผักลงไปแล้วนะครับผม ก็จะมีไข่มดแดงนะครับเพื่อนๆครับมีผักหวานนะครับมีต้นหอมนะครับเพื่อนๆครับ ที่เราจะใส่นะครับ มีต้นหอม อย่างลืมไม่ได้ก็ผักอีตู่นะครับเพื่อนๆครับ หรือว่าแมงลักนะครับผม อันนี้เราก็จะเตรียมเครื่องผักไว้ก่อนนะครับ signature ของเราก็จะเป็นผักหวานนะครับเพื่อนๆครับในสวนของเราที่เราปลูกไว้นะครับ และผมขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนใส่ผักหวานลงไปนะครับเพื่อนๆครับ เห็นเยอะๆอย่างนี้เนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปนี่มันจะยุบนะครับเพื่อนๆครับ แทบจะ ไม่เห็นผักหวานเลยนะครับผม มันก็จะเห็นแต่เนื้อเห็ดนะครับเพื่อนๆครับพอเนื้อปลาใกล้จะสุกแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ผักหวานลงไปนะครับเพื่อนๆครับน้ำเดือดๆนะครับผมโอเคครับผม อันนี้เป็นใส่ใบแมงลักนะครับผมผักอีตู่นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อจะกลิ่นมันก็จะหอมนะครับส่งให้กลิ่นมันหอมขึ้นมาอีกนะครับเพื่อนๆครับ เราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ใส่ต้นหอมลงไปแล้ว มันจะทำให้น่าทานขึ้นมาอีกนะครับผมเพื่อนๆครับ เมนูของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของผักนะครับผมผักที่เป็นธรรมชาติในสวนของเรานะครับเพื่อนๆครับ signature ของเราก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละครับผมนี่นะครับเพื่อนๆครับไข่มดแดงครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม ใส่เป็น ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆครับ อืม ครับเพื่อนๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไข่มดแดงแกงผักหวานนะครับเพื่อนๆครับหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็คือว่าแล้วแต่ฉบับใครฉบับของใครว่าจะชอบแบบไหนนะครับผมรังสรรค์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ไข่มดแดงแกงผักหวานนะครับเพื่อนๆครับถ้าใครใส่เนื้อปลาอย่าลืมนะครับผมว่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับดับกลิ่นคาวของปลาได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็มีเนื้อเห็ดนะครับผม เพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาตามดูกันครับผม ครับเพื่อนๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับผม ก็คือว่าชอบกินแบบไหนกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยเนี่ยเอาที่แบบฉบับของใครของมันเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำเมนูอื่นมาให้รับชมอีกนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ